สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอออมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะหมอจะมาเปิดเคล็ดลับผลิตภัณฑ์ที่หมอใช้อยู่นะคะ เพราะว่ามีคนถามมาว่าตอนนี้คุณหมอใช้เซตไหนอยู่บ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ ที่ออมใช้ตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว พูราเลีย Facial Cleanser นะคะ ซึ่งตัว พูราเลีย เนี้ยเขาจะมีสารสกัดจากกวาวเครือขาว แล้วก็มีสารสกัดจากแตงกวาคาโมไมล์นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาผิวมีอายุนะคะ ผิวมีริ้วรอยนะคะให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ แล้วก็ลดอาการอักเสบระคายเคืองค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะจะแบบค่อนข้างมีฟองมากนะ แล้วก็นุ่มค่ะ เวลาใช้คือออมชอบมาก เพราะว่ากลิ่นหอมมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะตัวสำหรับตัวบำรุงนะคะ ออมก็จะใช้เป็นตัวของเซรั่ม White One กับเซรั่ม White Two นะคะ จริงๆแล้วเขาชื่อ Essential Serum White One กับ Essential Treatment Serum ทู นะคะ ซึ่งสองตัวนี้ก็เรียกสั้นๆว่าเซรั่มวันกับเซรั่มทูก็คือออมจะมาใช้คู่กัน เพราะว่าตัวเซรั่ม White One นะคะ เขาจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆนะคะ มีส่วนประกอบของสมุนไพรสโรลักนะ แล้วก็มีสารสกัดจากมัลเบอรี่นะคะ เป็น antioxidant ด้วยนะคะ ส่วนตัวเซรั่มทูนี่นะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิว ให้ผิวเนี่ยแลดูแข็งแรง แล้วก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยออมใช้สองตัวนี้เช้าเย็นเลยนะคะ คู่กันนะคะจากนั้นนะคะออมก็จะใช้เป็นตัวทาฝ้าค่ะ ก็คือฟลิกสาม ตัวนี้เขาจะมีส่วนประกอบของชะเอมเทศนะคะ ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสี เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นฝ้า อาจจะทาแค่บางๆบริเวณที่เป็นฝ้านะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ออมก็ใช้บ่อย อันนี้ก็ชอบนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องเป็นสองตัวนี้เลยนะคะ ก็คือกันแดดกับลิปมัน ซึ่งกันแดดกับลิปมันนะออมพกไปทุกที่นะคะ ไปไหนออมก็ต้องเอาไปด้วยค่ะ เพราะว่าตัวกันแดดนี่นะคะ เขาเป็น physical sunscreen เนาะ ทาแล้วอะค่ะ รู้สึกว่าแบบเออเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วเขาก็ปกป้องรังสี ยู วี นะ ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วยนะ สำหรับลิปมันนี่นะคะ ก็ออมใช้ปกติแล้วเนี่ยจะใช้เช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอน แต่ถ้าระหว่างวันเรารู้สึกว่าแบบว่าปากแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เอามาเติมได้ ตัวลิปมันนะคะ เขามีส่วนประกอบของวิตามิน อี วิตามิน เอ นะคะ แล้วก็ชะเอมเทศค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ความชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็ให้ริมฝีปากเนี่ยแลดูอมชมพูมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่ออมใช้อยู่เป็นประจำนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีผงพอกเติมมาบ้างในบางวันนะคะ ก็อันนี้ค่ะก็เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ตอบคำถามทุกคนว่าออมใช้อะไรอยู่บ้างตอนนี้ค่ะ ถ้าสนใจนะคะเซตนี้สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ทาง inbox ก็ได้นะคะ หรือว่าสั่งซื้อได้ที่ศูนย์ความงามสะโรรักษ์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ